สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนี่เลย เปิดคลิปมุมเดิม แต่คลิปนี้ภาพของวิดีโอของผมมันอาจจะดูแปลกๆซะหน่อยนะ เพราะว่าผมเปลี่ยนวิธีการอัดแล้ว เพราะว่าผมได้ไปอัดคลิปมาก่อนหน้านี้ 2 คลิปบอกเลยคลิปเสียทั้ง 2 คลิปเลย เดี๋ยวผมค่อยอธิบายก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะนอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนอนให้มันเช้าก่อนแล้วผมค่อยมาอธิบาย โอเค เช้าแล้วคลิปแรกที่ผมอัดไปผมไปหายังไง ไปหาแท่งไฟใน Nether แล้วก็ไปสำรวจประตู Nether มา ผมก็ไปสำรวจมา แล้วทีนี้ผมยังไงไปทำเปิดหน้าจอเป็นหน้าจออีก 2 หน้าจอน่ะ มันเลยทำให้โปรแกรมอัดมันไม่ยอมอัดเกมของผมมันมีแค่เสียง แต่มันไม่มีภาพ อันนั้นคือคลิปแรกที่ผมอัดไปนะ คลิปที่ 2 ที่ผมไปหา Netherite มา ดูดิ ผมอัพ Netherite แล้วไง มีแต่เสียงภาพไม่มี ภาพไม่มีทั้งคลิปน่ะ คลิปแรกที่ผมอัดไปมันเสียครึ่งคลิปไง แต่อันนี้มันเสียแบบเต็มคลิปเลย ผมก็ต้องมาอัดใหม่ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรแล้วไง Netherite ผมก็หาไปแล้ว Nether ผมก็สำรวจไปแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรจริง ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะไปทำหมู่บ้านแล้วกันนะ ไม่เชิงว่าทำหมู่บ้านหรอก แล้วก็มีอีกอย่างนะ ผมก็ได้ตีอัพสมุด Unbreaking ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมกำลังทำบริเวณนี้เนี่ยทำแล้วก็เนี่ย pickaxe มันพัง แล้วผมก็จะเอา pickaxe พวกนี้ไปซ่อม แล้วทีนี้ผมไปเปิดเจอสมุด Unbreaking ใน NPC ตัวที่มันอยู่ฝั่งนู้น ผมก็คิดว่าอ่ะแล้วผมทำตรงนี้ทำมาเพื่ออะไร ตอนแรกผมคิดว่าผมจะขยายหมู่บ้านเพื่อที่จะหาสมุด Unbreaking แล้วก็ Protection แต่ไม่ต้องไปหาละ ผมเจอแล้วผมเจอทั้ง Unbreaking ทั้ง Protection เลย เจอทั้ง 2 อย่างเลยแบบว่าโอ้โหทำจนเกือบจะเสร็จแล้ว ดีนะที่ผมยังไม่ทันได้ทำ2หลังไง ตรงนี้ผมทำแค่หลังเดียว ผมก็ขยายด้านหน้าตรงนี้มานิดหน่อย ประมาณสัก2บล็อก โอเค เดี๋ยวผมจะต้องซ่อมอุปกรณ์กันนะ ผมมองไอคอนรูปบล็อกไม่ค่อยออกนะ เพราะว่าผมปรับไม่ได้เต็มจอไง มันมองยากมากเลย คลิปวิดีโอของผมมันก็ไม่เต็มจอเหมือนกัน มันจะเป็นแถบดำด้านบนกับแถบดำด้านล่างนะ แล้วก็ไม่มี shader ด้วยนะ เพราะว่ามันเล่น shader ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ปรับเต็มจอ มันจะได้แค่ 30 เฟรม มันจะไม่ได้ 60 เฟรมไง มันจะทำให้เกมผมกระตุก ผมก็เลยไม่เล่น shader เลยแล้วกันนะ ผมนี่มีปัญหากับโปรแกรมอัดมากเลยเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรนะ ชอบมีปัญหา เพราะว่าตอนเวลาผมอัดแล้วผมเปิดเต็มจอแล้วจอมันจะดับไง ตอนนี้ผมมีอ้อยกี่อันวะเนี่ย โอ้โห emerald ของผมเยอะอยู่นะ เฮ้ย ดูดิ อ้อยของผมอย่างเยอะเลย เดี๋ยวผมต้องเก็บของไว้ก่อนนะ เก็บของที่ไม่จำเป็น เดี๋ยวผมจะไปแลกสมุด protection เลยแล้วกันนะ protection IV เดี๋ยวผมจะเอามาตีอัพสมุด ผมก็ยังตีอัพไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เลเวลของผมเอาไปอัพเป็น unbreaking หมดเลย มันใช้เลเวลไปตั้ง 6 เลย ตอนแรกผมมีเลเวลทั้งหมด 20 นะ ผมก็เอาไปอัพหมดเลย โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ต้องเก็บโล่ไว้ก่อนนะ เก็บโล่ไว้เลย ผมก็จะถือ pickaxe ไว้ก่อน ถือ pickaxe ไว้เพื่อซ่อม เราจะซ่อม pickaxe อันนี้ อันนี้เป็น pickaxe อะไรเนี่ย Silk Touch Silk Touch กับ Fortune อันไหนมันจะพังก่อนกันเนี่ย Fortune ไม่ค่อยพังนะ โอเค เดี๋ยวผมจับ Silk Touch ก่อนแล้วกันนะ ก็คือการซ่อมอะไรไม่ใช่การอัพนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเก็บนี่มาก่อนเลย เก็บมาให้หมด เหลือ1ชิ้น เก็บไว้นี่ แล้วก็ไป craft เป็นกระดาษกันเลย มันไม่เหมือน Minecraft Bedrock นะที่ผมกดแบบนี้แล้วมันก็สามารถ craft ได้เลย อันนี้มันต้องมากดคลิกแล้วก็วาง กดคลิกแล้วก็วางแบบนี้ไง คลิกเสร็จแล้วมันก็มาวางตรงโต๊ะ craft มันไม่สามารถกด craft ได้เลยไง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะ โอเค craft ไปเลย เต็มกระเป๋า ว้าว กี่ชุดวะเนี่ย หลายชุดอยู่นะ ไปได้เวลาไปแลกของ หวังว่าคงจะไม่มี NPC ออกมาใช่ไหม ผมคิดว่านะก่อนหน้านี้ที่ผมว่าผมเปิดประตูแล้ว NPC มันเดินออกตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเดินออกนะพอผมเปิดเสร็จแล้วมันก็เดินออกไปแล้วมันก็วาร์ปกลับคืน อันนี้อาจจะเป็นไปได้นะ อันนี้แค่ความคิดผมนะอาจจะเป็นไปได้ เปิดปุ๊บแล้วมันก็วาร์ปกลับคืน ผมก็คิดว่ามันหายไง ตอนแรกมันไม่ได้หายนะ มันก็อยู่ตรงนี้แหละ นี่ไง Unbreaking ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันไหนว่า Unbreaking เนี่ย อันนี้ Feather Falling เวล2ผมแลกเวล4ไปแล้วแหละ อัพเวล4ไปแล้วด้วยเอาแล้ว Unbreaking ผมอยู่ไหน หายเฉยเลย มันต้องรอตอนกลางคืนนะถึงผมจะยังไง เจอสมุด Unbreaking นะ ผมจำได้เลยมันนอนเตียงนี้ Unbreaking คนที่ถือสมุด Unbreaking ก็คือจะนอนเตียงนี้ Position IV นอนเตียงกลางตรงนี้เนี่ยเตียงกลางตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าผมจำผิดพลาดอะไรหรือเปล่านะ ตอนนี้มันใกล้ค่ำหรือยังเนี่ย ผมนอนไปก่อนหน้านี้ อ่ะ ผมนอนไปตอนเปิดคลิปนี่หว่า เดี๋ยวต้องรอไปเรื่อยเลย ก่อนอื่นผมก็ต้องแลกของก่อน แลก emerald ไปก่อนเลย เอาทำไมแลกไม่ได้แล้วเนี่ย มันต้องทิ้งก่อน โอเค แล้วก็แลกมาหนึ่งตัวสามารถแลกได้ 16 ก้อน 16 โอเค เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวที่เลเวลนี้น้อยบ้าง ตัวนี้เลเวลยังไม่อัพเลย โอเค ใกล้จะเป็นตาการซื้อขายเป็นสีไง สี diamond แล้วเนี่ย เนี่ยสีแบบนี้สี emerald ไง กระดาษนี้จำเป็นมากแล้วเนี่ยในการเล่น Minecraft สำหรับผมนะ ก็คือการซ่อมอุปกรณ์แล้วต้องใช้กระดาษ ดีนะที่ผมทำฟาร์ม sugar cane ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าผมไปทำที่บ้านหลังแรก โอ้โห บอกเลย ยากแบบยากมากอ่ะ เพราะว่าผมต้องถือของไปถือของมา ก็ถือว่าโชคดีนะที่มีหมู่บ้าน NPC ใกล้ๆแม่น้ำเนี่ย เพราะว่าผมจะได้ปลูก sugar cane ด้วยไง ใครที่เล่น Minecraft ก็ต้องหาหมู่บ้าน NPC ที่อยู่ใกล้แม่น้ำหรือไม่ก็ไม่รู้สิ แล้วแต่คนจะเล่นนะว่าเล่นแบบไหน ผมก็ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันแหละ ไม่เห็นสมุดProtection IV เลย ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนนะ พอตั้งใจหามันหาไม่เจอนะ พอไม่ตั้งใจหา โอ้โห เปิดแค่ครั้งเดียวก็เจอแล้วเนี่ย อ้าว Efficiency โอเค ตัวที่ผมเคยแลกไปแล้วแหละอ่ะตัวนี้ผมแลกไปหรือยัง อันนี้ Fire Protection อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน บอกเลยว่าหมู่บ้านของผมนี่ Fire Protection อย่างเยอะอะแบบเยอะจริงอะแบบเยอะมากๆอะหนึ่งตัวนี่มีตั้ง2อันก็มีนะ ที่ผมเห็นมาเนี่ย ตัวนี้เลเวลยังไม่ปลดล็อกโอเคปลดเลเวลมันเลย ตอนนี้pickaxe ผมยังไม่เต็มเลย เฮ้ยทำไมมันไม่เต็มสักทีวะผมแลกไปตั้ง โอ้โห เกือบเต็มกระเป๋าแล้วเนี่ย เต็มยังเต็มยังเล็กนิดเดียว รอเปลี่ยนตาการซื้อขายสมุดอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ค่อยรู้เรื่องสมุดอะไรที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมจะรู้แค่ไอตัวที่ผมใช้ ตัวนี้Feather Falling Level 2เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตัวนี้ล่ะ อันนี้ Silk Touch เดี๋ยวต้องหาไปเรื่อยนะ รอจนกว่ามันจะเป็นตอนค่ำนั้นถึงผมจะสามารถแลกของได้เนี่ย เออเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ไปเก็บก่อนดีกว่านะ pickaxe ซ่อมแค่นี้พอเดี๋ยวผมจะไม่ได้เลเวลไปอัพชุดก่อนนะ ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนี้ผมอัดคลิปไปก่อนหน้านั้น ผมบอกเลยผมนี่เกือบตายหลายรอบมากเลยเพราะว่าผมไประเบิด Nether ไง ไประเบิดหา Netherite ไง ได้มาทั้งหมด 13 ก้อน ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้โห ผมหาตั้งนาน ผมอัดคลิปไปประมาณสักเกือบ 40 นาที ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วด้วย โอเค ไป เดี๋ยวไปแลกของกันต่อเลย ตอนนี้ผมจะแลกหาแค่เลเวลนะ นี่ไง เลเวลของผมมันไม่เข้าตัวก็เพราะว่ามันมาซ่อมชุดเกราะนะ มันไม่เข้าเนี่ย เรามาแลกของจากชาวบ้าน2 part แล้วเนี่ย2คลิปแล้วเนี่ย ใช่เลย2คลิปกันแล้ว รอบนี้ผมจะเอาสมุด Protection IV ให้ได้เลย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอ อันนี้ Feather Falling Well 4 อันนี้ดาบไม่ใช่ดาบดิ ธนูติดไฟ แลกมาแลกมา เลเวลไหลมาเทมา ถ้าอยากได้เลเวลเยอะก็ต้องแลกเป็นโคมไฟ ไม่แลกเป็นโคมไฟก็แลกเป็นกระจกก็ได้นะ มันได้เยอะมากเลยเลเวล มันจะได้เยอะกว่ากระดาษนะ มันก็ได้เยอะกว่ากระดาษอย่างแน่นอนแหละ หลายเท่าเลย แลกได้1ชุดแต่มันไหลมาเทมาเลยอะเลเวลอะ เอาพอดีเลยนี่หว่า ไปเก็บของแล้วก็เอาสมุดชุดใหม่มาแลก ไม่ใช่สมุดชุดใหม่สิ กระดาษชุดใหม่มาแลกเลย จะแลกให้หมดดีปะเนี่ย ก็ต้องแลกให้หมดเลยนะ เพราะว่าผมก็ต้องหาเลเวลด้วย กระดาษหมดหรือยัง กระดาษหมดหรือยัง กระดาษน่าจะหมดไปแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้กระดาษ1ชุดกับอีก23อัน เอาไว้ก่อน เอาเป็นแพ็คใหม่เลยแล้วกันนะ นี่เลย แล้วก็ไป craft เป็นกระดาษ อันนี้ก็ต้องเรียกเป็น sugar cane ก่อน เราจะเรียกเป็นกระดาษไม่ได้ เราต้องเอามา craft เพื่อเป็นกระดาษก่อน ไป แลกเรื่อยๆ แลกเรื่อยๆ ไม่ใช่การแลกสิ การ craft โอ้โห craft อย่างมัวมัน ถ้าเกิดว่าการ craft ของได้เลเวลด้วยนะ โหเป็นอะไรที่ดีมากเลย ผมนี่เลเวล100แล้วแหละ ดีนะที่ผมทำให้ตายของไม่ตกอ่ะ ผมถึงเลเวลมาถึง50ได้ ตอนที่ผมไปอัพชุดเกราะน่ะ ถ้าเกิดว่าผมตายของไม่ตกอ่ะโหเลเวลไม่ถึงสักที เริ่มการแลกได้เลย ก็คือการ trade ของอะไร ตรงนี้ผมวางเตียงนอนยังไม่ครบเลย แต่มันก็ยังขาด NPC อยู่3ที่นะ 3 คน เพราะว่าต้องรอให้ NPC ตรงนี้มาเกิดด้วย 3 คน 3 เตียง แล้วผมก็ต้องวางต่อตรงนี้ด้วย เพราะว่าผมก็วางไอ้โต๊ะเปลี่ยนอาชีพไปจนครบแล้วแหละ NPC ของผมก็นอนครบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมต้องรีบแลกของแล้วก็รีบไปเอาสมุดมาหาสมุด protection ดีกว่านะ เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่ามันใช่เตียงที่ผมบอกไว้หรือเปล่านะ มันใช่เตียงนี้หรือเปล่า อ้าวไม่ใช่นี่หว่า นี่สมุด unbreaking นี่ เตียงนี้คือสมุด unbreaking นะ แล้วเตียงไหน protection วะเนี่ย เตียงนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้มัน fire protection 4นี่หว่า อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เฮ้ยนี่ไง ดาบที่สำหรับตีแล้วออกไฟไง เตียงนี้ล่ะมีอะไรบ้าง ตัวนี้ไม่มีอะไรเลย เอ้าแล้วหายไปไหนเนี่ย protection เนี่ย ผมจำผิดเตียงหรือเปล่าวะ ผมอาจจะจำผิดเตียงก็ได้นะ ผมว่าเนี่ย น่าจะผิดเตียงนะ นี่ไงไม่เจอเลย เจอแต่ mending ตัวไหนมันprotection วะเนี่ยผมยังหาไม่เจอเลย ตอนนี้ผมเปิดหามา2รอบแล้วเนี่ยผมยังไม่เจอเลย ผมเจอแต่ fire protection เลยนะ ไม่เจอ protection เลย ผมจำได้ว่ามันอยู่ที่แถวบริเวณนี้แต่มันหาไม่เจออะดูดิ ผมไม่สามารถปลุก NPC มาได้แล้วไง อันนี้ก็ยังไม่เจอ อันนี้ก็ปลุกไม่ได้แล้ว อันนี้เจอไหม อันนี้ไม่เจอ อันนี้ล่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลย ผมหามา2รอบแล้วเนี่ย ดูดิ ผมหาจน โอ้โห ฟ้ามันจะสว่างอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็อย่างฝั่งนู้นผมก็ได้ทำฟาร์ม creeper ไปด้วยนะ แต่ก็ยังไม่ได้ผลผลิตอะไรมากมายเลย เดี๋ยวผมก็ต้องหางี้ไปเรื่อยๆนะ หาจนกว่าจะเจออ่ะ อันนี้มัน unbreaking อันเดิมนี่หว่า เดี๋ยวผมต้องเช็คตัวเดิมด้วย เผื่อผมอาจจะพลาดตัวไหนไป อันนี้ก็ยังไม่ใช่ เฮ้ยทำไมมันหายากจังเลยวะเนี่ย ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ นี่ผมจะกลายเป็นคนขี้โม้แล้วเนี่ย ดูดิ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ใช่นะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับเนี่ยบางทีมันก็เจอบางทีมันก็ไม่เจอนะอันนี้ Fortune อันนี้ Fire Protection 3ยังไม่ใช่ที่ต้องการ ผมน่าจะแลกไว้ก่อนหน้านี้นะที่ผมเจอแล้วผมน่าจะแลกไปก่อนไง โอ้โหเสียดายไม่ได้แลกไว้ก่อนคลิปนี้แล้วก็หาสมุดกันไปยาวๆเลยเฮ้ยนี่ไงเอาไม่ใช่เนี่ยอันนี้ position 3ผมต้องการ position 4มันต้องเรียกให้ถูกนะ position กับ position มันต้องออกเสียงให้ถูกเลยแต่ผมจะเรียกเป็น position แล้วกันบางทีมันก็แปลว่าที่ตั้งได้ไง position เนี่ย position อะไรประมาณนี้เอ้ยยังไม่เจอเลยเจอ efficiency 1เนี่ยเจอวนไปวนมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็ซิลทัสตัวเดิมโอ้ผมหาจะ2รอบแล้วเนี่ย เฮ้ยเป็นไปได้ไงครับเนี่ยมันไม่เจอได้ไง อันนี้ก็ยังไม่ใช่อันนี้มัน looting นี่ผมหาจนเหนื่อยอะดูดิ มันจะเช้าแล้วเนี่ยอันนี้ใช่หรือเปล่านี่ไม่ใช่ infinity อันนี้ก็ไม่ใช่โอ้โห มันครบแล้วนะเนี่ยมันยังไม่เจอเลยมันหายอีกหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคช่างมันแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยหาทีหลังแล้วกันหานอกรอบเลยแล้วกันถ้าเกิดว่ามาหาแบบนี้ไม่เจออย่างแน่นอนโอเคไปดีกว่าเดี๋ยวผมต้องไปหาอาหารด้วยนะดูดิเพราะว่าตอนนี้อาหารผมมันไม่เหลืออะไรเลย นี่ผมจนอาหารมากเลยเนี่ยเพราะว่าผมต้องมาคาบขนมปังกินกันเลยทีเดียว นี่ไงขนมปังของผมโอเคได้กินขนมปังก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปที่บ้านหลังแรกแล้วกันนะเพื่อที่จะไปฟาร์มอาหารกันนั่นเองหมู่บ้านนี้ก็เอาไว้ก่อนนะคลิปนี้ก็ทำได้แค่ซ่อมอาวุธแล้วก็ตามหาสมุดแบบวนไปวนมาใส่ชุดเกราะแป๊บโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟาร์ม creeper ของผมเลยแล้วกันนะผมก็ได้ทำไว้มันไม่ค่อยได้ผลผลิตอะไรเลยไม่มีผลผลิตอะไรเกิดขึ้นตอนแรกผมไม่ได้ทำตรงนี้นะผมทำอยู่ฝั่งนี้มันยังทำชั้นล่างมันต้องแปะไฟให้ครบตรงนี้ไงผมก็เลยทำด้านบนดีกว่าแล้วก็แปะไฟด้านล่างตรงนี้แต่ก็ยังแปะไม่เสร็จ ไม่รู้ว่าจะมีผลผลิตหรือเปล่านะอันนี้ต้องขึ้นไปดูก่อน ผมใช้เวลาทำโอ้โหเกือบ2ชั่วโมงเลยเนี่ยตอนที่ผมทำผมก็ไม่ได้ดูหินด้วยไงว่าหินผมไม่พอผมก็ทำไปขุดหินไปแล้วก็ไปฟาร์มของไปด้วยไงทำไปฟาร์มไป เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนมี creeper ตกลงมาเลยเนี่ยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มี อันนี้ล่ะเอ้าแล้วเสียงอะไรล่ะเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าผมจะขุดทิ้งหรือเปล่านะ มันไม่ได้ผลผลิตอะไรเลยอ่ะผมก็มีแมวมี เนี่ยขนแกะ ผมก็วางจนครบแล้วนะมันก็ไม่เกิดอยู่ดีนะ creeper เนี่ยไม่รู้ว่าต้องมายืน AFK ตรงไหนนะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมตรงนั้นเป็นหลุมวะนั่น และ iron golem มันไปทำอะไรตรงนั้นวะ เดี๋ยวผมต้องไปเอา iron golem ตรงนั้นขึ้นก่อนนะแล้วผมก็จะไปปิดหลุมด้วยแล้วมันไประเบิดตอนไหนวะเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นฝีมือของ creeper อย่างแน่นอนดูดิตอนที่ผมมาวางไฟตรงนี้ไงผมหันหลังแบบนี้แล้วก็หันมาแบบนี้แล้วก็หันมาอีกที creeper มันมาเกิดต่อหน้าผมเฉยเลย มันไม่ได้ว่าเกิดที่อื่นนะมันมา drop ต่อหน้าผมเลยอ่ะตอนแรกมันไม่มีโอ้โหผมนี่งงกับ creeper มากเลยมันชอบมาเกิดแบบเกิดดักหน้าแบบนั้นแหละโอเคเดี๋ยวผมจะขุดเอาดินตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปถมด้านในก่อนดีกว่า ตอนนี้ pickaxe ของผมก็ใช้งานเต็มประสิทธิภาพก็คือขุดเร็วมากๆเลยขุดเร็วไปก็ไม่ดีนะตอนนั้นผมจำได้เลยที่ผมไปฟาร์มของใน Nether เนี่ยผมขุดเร็วจนตกอ่ะ แต่ว่าขุดของแบบมันเร็วเกินอ่ะขุดแล้วมันก็เลยทำให้ผมหล่นลงไปด้านล่างเลยตายเลย ตกลาวาตายเลยใน Nether ขุดเร็วก็ไม่ดีนะอันนี้พูดไปก่อนเลยขุดเร็วก็ไม่ดี มีข้อดีและมีข้อเสีย ผมน่าจะทำประตูฝั่งนี้ด้วยนะ เป็นความคิดที่ดีเลยนะ น่าจะทำประตูฝั่งนี้ด้วย เพราะว่าผมขี้เกียจเดินอ้อมไปฝั่งนั้นแล้วก็เข้าฝั่งนี้นะ ไม่ใช่สิ เดินอ้อมไปฝั่งนู้นแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ ผมน่าจะทำประตูสัก2ด้านอยู่นะ ต้องเอา iron golem ผมขึ้นมาก่อนแล้วกัน ไม่รู้มันจะขึ้นได้หรือเปล่านะ มันไปทำอะไรของมันวันนั้นตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวต้องทำบันไดก่อน ทำบันไดต่อทางขึ้นแบบนี้แบบนี้ โอเค ไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่านะ ต้องรอให้มันขึ้นมาก่อน ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โอเคขึ้นไปแล้ว ดูดิ โดนตีจนเกือบตายอ่ะ iron golem ของผม ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้โห ขึ้นไป ไปดูแลหมู่บ้านนน มาหลบอะไรกันตรงนี้ เอาเฮ้ย creeper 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 มันมาอีกแล้ว มา ตามมาระเบิดเลย ผมให้ระเบิดเลย นี่ไง ไม่เป็นไรอ่ะ เพราะว่าระเบิดในน้ำมันก็ไม่มีแรง damage อะไรมากมาย แต่มันก็โดน damage อยู่แหละ ไปไปขึ้นไปขึ้นไป ผมว่าน่าจะโดนซอมบี้ล่อลงมานะ มันเป็นหลุมแล้วก็ซอมบี้มันเดินขึ้นมาตรงนี้ไง แล้ว iron golem มันก็เลยเห็นมันก็เลยตามมา คงต้องไปหาเหล็กมาซ่อมมาแหละเนี่ย iron golem เนี่ยมันสามารถซ่อมได้นะต้องใช้เหล็กซ่อม โอเค เดี๋ยวค่อยซ่อมก็ได้ คงไม่เป็นไรหรอก ตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำหมู่บ้านฝั่งนู้นแล้วก็ทำเป็นที่เดินเล่นของชาวบ้านตรงนี้ก็คือ หาผักหาข้าวแล้วก็หาโต๊ะเปลี่ยนอาชีพที่มันเป็นอาชีพของชาวนาแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ประมาณสัก3โต๊ะนะเพื่อที่จะให้ NPC เลี้ยงกันเองไงผมอยากจะกลับไปที่บ้านเกิดผมมากเลยเนี่ยไปเดี๋ยวกลับไปที่บ้านเกิดก่อนดีกว่านะผมก็ไม่ได้ไปนานนะก็คือเป็นบ้านหลังแรกของผมแหละไม่ได้ไปนานเลยคลิปนี้ก็แวะไปสักหน่อยนะเดี๋ยวต้องเตรียมของไปก่อนผมก็ได้ไปฟาร์มไงฟาร์มข้าวแล้วก็ฟาร์มแครอทไม่ใช่แครอทสิฟาร์มมันฝรั่งใช่มันฝรั่งแล้วผมก็เอามาที่นี่หมดเลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วยไงมันก็เลยทำให้ข้าวมันไม่โตไงเราต้องไปยืน AFK ตรงนั้นด้วยถึงข้าวมันจะโตนะแล้วก็ตรงนี้ก็มีฟาร์มเลเวลด้วยนี่ไงที่ผมทำไว้1อันตรงนี้ก็ มันก็ใช้งานไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่าฐานตอนนั้นของผมมันหมดไงฐานไม่มีฐานไม่เหลือเลยเหลือเต็มชุดหรือเปล่าวะ เหลือเยอะอยู่นะดูดิในกล่องก็ยังเหลือเลยถ้าเกิดว่าเราทำเตาเผาเลเวลเสร็จเราก็สามารถเอามันฝรั่งมาทำเป็นปุ๋ยได้นั่นไงผมก็มาทำเป็นปุ๋ยตรงนั้นเอามาย่อยตรงนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องกินไงเพราะว่าปุ๋ยผมก็จะเอาไปที่บ้านเกิดของผมด้วยผมจะเอาไปปลูกที่แถวบริเวณบ้านเกิดของผมก็คือบ้านหลังแรกของผมแหละเอาไป40อันเอาไปตกแต่งบ้านก็คือเพิ่มหญ้าในบ้านนั่นเองสิ่งที่ผมจะเอาไปน่าจะมีอยู่แค่นี้แหละหรือเปล่านะน่าจะมีแค่นี้แหละได้เวลาเข้าไปใน Nether แล้วก็เดินกลับบ้านเรา ก็คือบ้านหลังแรกนี่จะย้ำทำไมล่ะเนี่ย ก็รู้ว่าบ้านหลังแรกเดี๋ยวมะม่วงของผมโตมาถึงนี่ละขุดออกสักหน่อยละกันถ้าเกิดว่ามันไม่โตก็ต้องขุดแบบนี้แหละ ตรงนี้มันโต1อันโอเคขุดแบบนี้ ขุดแบบนี้แล้วก็ขุดแบบนี้แล้วก็ปลูกต่อเรื่อยๆเลยตอนแรกผมก็คิดว่ามันปลูกกับอิฐบล็อกพวกนี้ไม่ได้นะแต่จริงๆแล้วมันปลูกได้นะผมก็ไปเอาหญ้าสีเขียวแบบที่มันอยู่ด้านไงเห็นไหมหญ้าสีเขียวแบบนั้นอ่ะตอนแรกผมก็ไม่รู้ไงว่ามันปลูกได้อย่ามัวแต่พูดเลยเดี๋ยวเราจะไม่ได้ไปเอาผมนี่พูดเยอะนะเนี่ยบางทีก็พูดน้อยบางทีก็พูดเยอะถ้าเกิดว่ามีอะไรให้พูดผมก็จะพูดแล้วกันเข้ามาใน Nether แล้วมันทำให้เกมผมกระตุกผมก็จะเปลี่ยน CPU แล้วแหละก็คือมันอาจจะเล่นลื่นขึ้นอยู่แหละไม่รู้จะลื่นขึ้นหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าเกมมันลื่นขึ้นแต่โปรแกรมอัดของผมมันมีปัญหานี่ก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะเกมลื่นแต่โปรแกรมอัดมีปัญหานี่ไงผมหล่นมาตายตรงนี้แหละที่ผมว่าพี่เอ็กมันขุดเร็วมันก็ไม่ดีนี่ไงผมหล่นมาตายตรงนี้แหละแล้วผมก็ถมตรงนี้ไว้ด้วยผมก็ได้ขุดทางเดินให้มันเป็นไงสองทางแบบนี้เพื่อที่ให้มันไง เดินได้เร็วขึ้น แล้วก็กระโดดได้ด้วย ผมก็จะเอาน้ำแข็งมาวางไว้ตรงนี้นะ ต้องค่อยๆลง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบไปแล้ว ผมก็ได้ไปฟาร์มแท่งไฟมาประมาณสัก 14 อันแล้วแหละ มันต้องใช้ดวงตา Enderman ประมาณสัก 20 ลูกเลยแหละ มันต้องใช้กับ stronghold ประมาณแค่ 11 อัน แล้วก็อีกที่เหลือก็ต้องสำหรับในการโยนไปหา stronghold นั่นเอง แต่ผมคิดว่าผมก็จะไปหานอกรอบเลยนะ เพื่อที่จะแบบให้มันดูง่ายขึ้นอ่ะ ไม่ต้องมาเสียเวลาในการหา ผมยังไม่รู้เลยว่าต้นไผ่ที่ผมเอาไปแล้วมันไปอยู่ไหนวะเนี่ย ยังหาไม่เจอด้วย ผมยังไม่ได้ปลูกเลย ผมคิดว่าผมน่าจะทิ้งไปแล้วแหละ เดี๋ยวผมว่าไปหาไม้ไผ่แถวบริเวณนั้นด้วยเลยแล้วกันนะ เพื่อที่จะเอามาทำเป็น scaffolding ก็คือนั่งร้านแหละ แล้วก็หาจำสูตร craft มันไม่ได้ด้วย เดี๋ยวผมต้องให้อาหารแกะก่อนนะ โอ้เกมกระตุกมากเลยนะเนี่ย เข้ามาแถวบริเวณนี้ ผมก็ได้มาตัดขนแกะแถวบริเวณนี้เลยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ผิดนี่หว่า ผมจะให้เป็นข้าวแต่ผมไปให้เป็น bone meal เฉยเลย โอเค ให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็ให้วัวด้วย ต้องให้วัว ต้องให้อาหารคนก่อน อาหารคนตอนนี้ก็ลดไปเรื่อยๆแล้ว ลดจนจะหมดแล้วเนี่ย ต่อไปก็อาหารไก่ ผมจะฟาร์มเนื้อทั้งหมดเลยดิปะเนี่ย เหลือไว้ประมาณสัก 3-4 ตัว ตอนแรกนะเนื้อของผมมันมีเยอะกว่านี้นะ มันมีโอ้โห3-4 ชุดเลย แต่ตอนนี้มันเหลือแค่กระติดเดียว มันไม่เหลือด้วยซ้ำแหละ มันไม่เหลือเลย ตรงนี้มีเมล็ดข้าว 30 โอ้ทำไมมันเกมกระตุกจังเลยวะเนี่ย ไม่รู้ว่าตอนที่ผมเอาไปตัดแล้วมันจะกระตุกหรือเปล่านะ คลิปตอนที่ผมอัดตอนนี้มันจะกระตุกหรือเปล่า ผมคิดว่ามันก็น่าจะกระตุกไปพร้อมกันนะเนี่ย เดี๋ยวดิ ตอนอัดกับตอนตัดด้วยเนี่ย คลิปอาจจะดูไม่ลื่น frame หรือร่วงๆก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ โอ้โหกระตุกจริง ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอให้ผมเปลี่ยน CPU เสร็จก่อน มันก็อาจจะดูลื่นขึ้นกว่านี้แหละ เปลี่ยนเป็น gen ใหม่เลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ผมยังใช้เป็น gen เก่า โอ้โห เกือบ 4 ปีแล้วแหละ เดี๋ยวต้องเก็บของเอา แล้วผมเอาไข่มาทำไมวะเนี่ย ไข่ผมก็สามารถเอาไปทำเค้กได้นะ แต่มันยังไม่ถึงเวลาหรอกสำหรับในการทำเค้กเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะทำบ้านเค้กเหมือนใน Minecraft Bedrock หรือเปล่านะ ผมก็อาจจะไม่ทำก็ได้นะ เพราะว่ามันจะดูซ้ำกันเกินไป ใช่ครับ มันอาจจะดูซ้ำกันเกินไป ผมก็ต้องทำอะไรหลายอย่างเลยแหละ ก็คือทำห้องเก็บของทำอาน เอ้ยไม่ใช่อานม้าสิ เราต้องทำคอกม้าด้วย นี่ไงอย่างที่ผมเคยบอกไว้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาอยู่แถวบริเวณนี้ พวกพืชมันก็จะไม่โตเลย เราต้องมายืน AFK แถวบริเวณนั้นไง ถึงมันจะโต โอเค นอนก่อน เดี๋ยวผมก็จะเพิ่มหญ้าตรงนี้เลยแล้วกันนะ ถ้าเป็นต้นหญ้าที่มันดูสูงไปผมก็จะตัดทิ้งเลยแล้วกัน เพราะว่ามันดูรก มันจะดูรกมากเลย แล้วผมก็ไม่ได้เอาโคมไฟมาด้วยไง เพราะว่าที่บ้านผมโคมไฟก็มีค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าผมก็ไปแลกกับชาวบ้านมาแล้วไง ผมก็ไม่ได้เอามาแปะตรงนี้ด้วยไง เพราะว่าผมก็มีเยอะอยู่ เพิ่มแสงสว่างสักหน่อย เพราะว่าตอนกลางคืนตรงนี้มันจะดูมืดมากเลย เพราะว่าผมไม่ได้แปะไฟไง โอเค ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่ามี shader มันจะสวยกว่านี้เลยนะเนี่ย โอเค ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมต้องไปหาไม้ไผ่ก่อนนะ คลิปนี้แล้วก็มาหาทรัพยากรกัน กล่องเก็บของอยู่ด้านนอกดีกว่า ผมนึกว่าบ้านหลังที่2ไง บ้านหลังที่2ของผม กล่องเก็บของมันอยู่ในบ้านไง แต่บ้านหลังแรกกล่องเก็บของมันอยู่นอกบ้านไง โอเค เก็บไปก่อน เก็บปุ๋ยไป เก็บข้าว เก็บเมล็ดข้าว แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวต้องรีบไปฟาร์มเนื้อก่อนวะ ต้องใช้เป็นขวานนะ เราต้องใช้ขวานตีนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ดาบเดี๋ยว damage มันจะ splash ไปโดนตัวอื่นด้วยไง ต้องการประมาณสัก1ชุดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้แค่เนื้อแกะพอ เนื้อแกะประมาณสัก50แล้วกันนะ ต่อไปก็เนื้อวัวด้วย เนื้อวัวประมาณ50 ถ้าเกิดว่าไม่พอเดี๋ยวผมค่อยมา AFK ตรงนี้ใหม่แล้วกัน ก็คือกลับมาที่บ้านหลังแรกผม แล้วก็มายืน AFK ให้อาหารแล้วก็ AFK ไปเรื่อยๆ จนกว่าสัตว์มันจะเยอะนั่นเอง ตอนนี้ได้ 25 25 ชิ้น 25 ชิ้น 30 พอแค่นี้ก่อนดีกว่าไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์ซะก่อน ตีเพลินไง ลืมดูว่าไม่มีตัวเล็ก ตีจนตัวใหญ่หายหมดอ่ะ อ้าว แล้วตัวสีน้ำตาลผมหายไปไหนหมดวะเนี่ย ตอนที่เราย้อมขนแกะเป็นสีแดงสีน้ำตาล พอเวลาเราตัดขนมันก็จะกลายเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าขนมันโตมันก็จะกลายเป็นสีแดงเหมือนเดิม อันนี้ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วย ซึ่งมันจะทำให้เราหลงมากเลยแบบว่าเราต้องการเก็บขนแกะสีไว้ไง แต่เราไปตีผิดแบบนี้ โอ้โห อันนี้ก็แย่เหมือนกันนะ ต้องมาทำสีใหม่อีก พูดอยากจะทำสีรถเลยเนี่ย ตอนนี้เหลือแกะอยู่ในคอกประมาณสัก15ตัวแหละ ตัวเล็กนะ นี่ไงขนแกะสีน้ำตาลผมน่าจะตีไปแล้วแหละ ช่างมันแล้วกัน ต่อไปก็วัว เดี๋ยวเราต้องตีวัว โอเค เดี๋ยวถือไอ้นี่2มือเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะได้รับ damage ไม่ใช่รับ damage สิ รับเลเวลเพื่อที่จะซ่อมของด้วยไง โอเค เอ้ย เดี๋ยวผมใช้ตีผิด ผมใช้ตีผิด ผมต้องใช้ขวานนี่ เดี๋ยวมันจะสเปซไปโดนตัวอื่นอีก ต้องรอ cooldown นะ ถึงเราจะตีแรง ถ้าเกิดว่าไม่รอ cooldown มันตีไม่แรงอยู่แล้วแหละ แบบนี้ไง เอามันก็แรงอยู่นี่หว่า โอเค ประมาณนี้ละกัน ได้มาทั้งหมดกี่ชิ้นวะเนี่ย 62 โอ้โห อย่างเยอะเลย ได้เยอะกว่าเนื้อแกะนะเนี่ย ใช่เลย ได้เยอะกว่าเนื้อแกะ เดี๋ยวต้องเก็บของไว้ก่อน เอ้า เดี๋ยว แล้วไข่ไก่มันมาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย ผมน่าจะเก็บกล่องผิดนะเมื่อกี้เนี่ย ไป เดี๋ยวผมจะต้องไปหาไม้ไผ่ก่อนนะ ไม้ไผ่มันอยู่แถวไหนวะเนี่ย มันต้องอยู่ในป่าลึกๆแถวบริเวณนั่นแหละ นั่นไง เจอแล้วหนึ่งต้น มันน่าจะอยู่แถวบริเวณนั่นแหละ โอเค กินอาหารก่อน ให้อาหารคนก่อน เดี๋ยวเราจะตายเอา เจอแค่หนึ่งต้น มันน่าจะมีเยอะกว่านี้แหละ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่ามันมีเยอะ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวฝนตกเฉยเลย ฝนตกเฉย ขี่เรือไปดีปะเนี่ย ไม่ขี่เรือดีกว่านะ เดินไปเลยดีกว่า ผมก็ยังไม่ได้ไปสำรวจถ้ำดอกไม้ฝั่งนู้นเลย ยังไม่มีโอกาสได้ไปสำรวจเลย ตอนที่ผมทำฟาร์มข้าว ผมคิดว่า ต้นข้าวกับมันฝรั่ง แล้วก็แครอท แล้วก็พวกบีทรูทอะไรแบบนี้ มันโตยากกว่า sugar cane นะ sugar cane มันโตโคตรไวเลยอะพืชผักมันโตช้ามากเลย อันนี้มันสังเกตได้เลยนะเนี่ย sugar cane มันโตโคตรไวแต่พวกผักพวกอะไรมันโตช้ามากเลย เอ้ยเดี๋ยวผมเอาแตงโมไปปลูกด้วยเลยแล้วกันนะ ปลูกที่บ้านด้วย เดี๋ยวไปทำฟาร์มที่ปลูกแตงโม ทำฟาร์มที่ปลูกแตงโมทำที่ปลูกแตงโมเพื่อทำฟาร์ม ประมาณนั้น แค่นี้ก็พอแล้วแหละ ไม่ต้องเอาไปเยอะนะ ไม้ไผ่มี 12 ก็ประมาณนี้แหละ เอาไปแค่นี้พอ มันไม่ต้องใช้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวมันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยแหละ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนั่นเอง ผมก็จะเรียกเป็นช็อกโกแลตเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันเอาไป craft เป็นคุกกี้ได้ ผมยังไม่เจอไอตัวซอมบี้น้ำที่มันถือหอกเลยเนี่ย ผมยังไม่เจอเลยสักตัว ถ้าเป็น Minecraft Bedrock บอกเลย โอ้โห ไปตรงไหนก็เจออะไอตัวที่มันถือหอกเนี่ย เผลอๆนี่มันได้ง่ายกว่านะ Minecraft Bedrock เนี่ย ไอตัวหอกที่ซอมบี้มันถือเนี่ย Minecraft Bedrock จะได้ง่ายกว่า Java นะ อันนี้ก็มีข้อแตกต่างก็คือ Minecraft Bedrock มันเล่นง่ายกว่า Minecraft Java ไว้ง่ายเถอะ มันเล่นง่ายกว่า เอาโดน magma block ก็คือออกซิเจนใต้น้ำเอาไปวางไว้ใต้น้ำเราสามารถรับออกซิเจนได้นะอันนี้ คลิปนี้ผมอัดไปประมาณสัก 50 นาทีได้แหละ ไม่รู้ว่าคลิปจะเสียอีกหรือเปล่านะ ขออย่าให้เสียเลยแล้วกันนะ อุตส่าห์แก้ไขแล้ว ถ้าเกิดว่าเสียอีกบอกเลยว่าไม่ได้ลง ที่ไม่ได้ลงคลิปมาอาทิตย์หนึ่งไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าคลิปมันเสียด้วยไง ก็เลยไม่ได้ลงตามจริงผมจะได้ลง2คลิปแหละอาทิตย์นี้ แต่ไม่ได้ลง มันก็เลยไม่ได้ลงคลิปมาตั้งหนึ่งสัปดาห์เลยทีเดียว พอผมไม่ได้ใส่ shader แล้วต้นไม้ที่แถวบริเวณนี้มันดูแบบจืดชืดมากเลย มันไม่มีสีสันอะไรเลย ไม่มีแสงเงาไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเผาเนื้อกันก่อนเลยละกัน เดี๋ยวเราต้องรอเนื้อสุกก่อนนะ4ชิ้น โอเค ได้กินเนื้อแล้วจังหวะนี้ กินขนมปังแล้วมันคอแห้ง โอเค ไปเดี๋ยวผมไปหาที่ปลูกไม้ไผ่ก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปหาที่ปลูกไม้ไผ่ก่อนไม้ไผ่ก็ปลูกตรงนี้เพื่อให้มันขยายพันธุ์ไปก่อนแล้วกันนะ โอเคปลูกไว้ตรงนี้เก็บขวานเอาไม้ไผ่มา ไม้ไผ่ไม้ไผ่ไม้ไผ่วางไว้ตรงนี้เลย ผมไม่รู้ว่ามันจะโตไวเหมือน sugar cane หรือเปล่านะ เฮ้ยนั่นไงโตแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะโตไวอยู่แหละเท่าๆกันกับ sugar cane เลยโตไวกว่าไอ้พืชผักอีกพืชผักนี้โตโคตรช้าเลยเอาไอ้ต้นนี้ยังไม่โตเลยโอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม